แจ๊ส ชวนชื่น เลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน คนปาน้ำแข็งขึ้นเวที ด่าลั่น กูไม่ใช่ตัวตลก ล่าสุดวันที่ 22 เมษายน ได้เกิดดราม่าขึ้นมาในงานวันไหลพิษณุโลก ที่จัดขึ้นที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก หลังจากที่แจ๊ส ชวนชื่นกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ดีๆ ก็โดนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที แล้วก็ทำให้แจ๊สเนี่ยหยุดเล่น แล้วก็เลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน โดยที่ Facebook ที่นี่เมืองพิษณุโลก ได้เผยให้เห็นเหตุการณ์ขณะที่แจ๊สกำลังเล่นคอนเสิร์ต แล้วก็มีการสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็เหมือนจะมีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที จนแจ๊สจะต้องสั่งให้วงดนตรีนั้นหยุดเล่น แล้วก็ถามหาว่าใครคือคนที่ปาน้ำแข็งขึ้นมา เมื่อไม่มีคนรับว่าปาน้ำแข็งขึ้นมา แจ๊สก็เลยพูดว่า กูให้เกียรติพวกมึงนะ มึงให้เกียรติพวกกูด้วย กูไม่รู้ใครนะตรงนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยแจ๊สก็หยุดการแสดงแล้วก็เดินลงจากเวที ท่ามกลางเสียงโห่ร้องกับคนที่มาร่วมงาน ในขณะที่อินสตาแกรมของแจ๊สได้เผยให้เห็นถึงคลิปตอนที่แจ๊สกำลังขึ้นเวที และข้อความที่พูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า กูไม่ได้ดีที่สุด แต่กูทำทุกอย่างที่กูมีความสุขที่สุด ทุกวันนี้กูไม่เคยโกงกับชิ้นงานของกูเลย ขอบคุณพิษณุโลกคืนนี้ครับ กูเป็นตลกแต่กูไม่ใช่ตัวตลกของใคร และถึงแม้ว่างานนี้จะถูกตัดสั้นจนต้องยกเลิก แต่ก็เหมือนว่าจะมีหลายคนที่เข้าใจแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจแจ๊สจำนวนมาก หลายคนบอกว่าทำแบบนี้เสียชื่อคนพิษณุโลก บ้างก็บอกว่าเรื่องนี้จะโทษแจ๊สก็ไม่ได้ ต้องโทษคนที่ปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที ถ้าวันหลังเก็บความป่าเถื่อนของตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ควรที่จะออกมาจากบ้าน